เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันเสาร์ที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2564 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงินยังไม่เหมาะกับการลงทุนในช่วงนี้ เพราะถ้าลงทุนก็ต้องรอผลกำไรอีกนาน เรื่องของการงานมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้าย ไม่ว่าจะเป็นการย้ายงาน ย้ายตำแหน่ง ย้ายสถานที่ทำงานเป็นต้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ หากจิตใจหวั่นไหวก็ให้ลองคิดถึงใครบางคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณมา ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนที่ทำให้คุณยิ้มได้ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงินมีรายจ่ายมาก แต่ก็ไม่เดือดร้อน เพราะมีรายได้มากเช่นเดียวกัน เรื่องของการงานแม้ว่าวันนี้จะยังไม่ใช่วันของเรา แต่วันข้างหน้าก็ต้องเป็นวันของเราแน่ๆ เพราะฉะนั้นอย่าท้อแท้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักแม้ว่าจะไม่หวานชื่นเหมือนที่ผ่านมา แต่ก็ไม่ได้ห่างกันไปไหน ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักแบบไม่ทันตั้งตัวสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงินยังราบรื่นดีไม่มีปัญหาแถมยังมีโอกาสได้ลาภจากการทำงานอีกด้วย เรื่องของการงานมีเกณฑ์เหน็ดเหนื่อยสุดๆ แต่ก็ต้องทนเพื่อความสำเร็จในวันข้างหน้า เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ ส่วนคนโสดต้องโสดต่อไปอีกสักพักสำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์ค่าใช้จ่ายมากในช่วงนี้ ทางที่ดีควรสำรองเงินไว้จะดีที่สุด เรื่องของการงาน ผลงานของคุณโดดเด่น เป็นที่จับตามองมากๆ งานที่คุณทำก็จะเริ่มทยอยสำเร็จไปทีละงาน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักเหมือนเป็นเพื่อนที่ประคับประคองกันมากกว่าคู่รักทั่วไป ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักแบบงงๆ และไม่ได้ตั้งใจ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน ช่วงนี้การเงินดี แถมมีโอกาสได้โชคลาภอีกด้วย เรื่องของการงานต้องทำงานและเหน็ดเหนื่อยกับการทำงาน ต้องพบเจอกับเรื่องเดิมๆแบบซ้ำๆบ่อยๆ แต่ก็จะประสบความสำเร็จตามที่ใจคุณปรารถนา เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักเป็นเหมือนลิ้นกับฟันที่คอยกระทบกระทั่งกันบ่อยๆ ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เรื่องของการเงิน ช่วงนี้ยังไม่เหมาะกับการลงทุนอะไรหนักๆเสี่ยงๆ เพราะจะไม่ได้ผลตอบแทนทันทีทันใด เรื่องของการงานแม้ว่างานที่คุณรับผิดชอบอยู่จะมีปัญหาบ้างแต่สุดท้ายแล้วก็จะประสบความสำเร็จไปด้วยดีเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่มีใส่อารมณ์กันบ้างในบางครั้งส่วนคนโสดมีคนมารักมาชอบแต่คุณยังดูเฉยๆสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินมีเกณฑ์มีรายได้มากขึ้นจากความอุตสาหะของตัวคุณเองล้วนๆเรื่องของการงานแม้ว่าจะต้องเหน็ดเหนื่อยและจะต้องใช้เวลามากสักหน่อยแต่สุดท้ายแล้วก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ควรกระชับความสัมพันธ์กับคนรักเอาไว้มิฉะนั้นอาจจะเกิดปัญหาความรักจืดจางได้ส่วนคนโสดยังไม่มีเกณฑ์ที่จะพบเจอเนื้อคู่ในช่วงนี้ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ